สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งขณะนี้ 17:01 น.นะครับ พระอาจารย์จรัญ รังคโนแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแม่ชี พ่อขาวแม่ขาวนะครับขณะนี้ก็กำลังเดิน จาริกธุดงค์นะครับมุ่งหน้าสู่ปราสาทเขาพนมรุ้ง ตอนนี้ก็ขึ้นเขามาได้ประมาณสัก50 เมตร
ใกล้ๆได้ก็บ่ค่อยเด้มีแต่ขี่รถ
เดี๋ยวจะหันให้รับชมด้านล่างนะครับ
นอโจดเนี่ย เก็บเองทั้งนั้น
<laughs>
มันจะไหลหนาตรงถึงเนาะ
ถนนแคบนะครับก็ ต้องเดินเป็นระเบียบนะครับก็เลย ผมยังเดินขึ้นไปด้านบนยังไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่ายังมีรถ ที่กำลังขึ้น กำลังลงมาก็มีนะครับส่วนขึ้นส่วนลง นะครับตอนนี้ก็เดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะให้มีช่องทางที่รถจะวิ่งได้ นี่นะครับก็ มีคันที่จะขึ้นไปแล้วก็คันที่จะลงมานะครับ ถนนแคบมากนะครับ
ยังถอยหลังบ่ บ่ยังเดินหน้าบ่ยังถอยหลังบ่
เจนีมาแล้วครับมีสัญญาณบ่
สวัสดีค่ะมีอยู่ค่ะ
มีสัญญาณอยู่เนาะ
โทรศัพท์มีสัญญาณค่ะคนมันเหลือมันมีสัญญาณ
เอาไป อันตัวนี้ตามนั้นที่ไหนกับสะท้ายได้อันตามนั้นที่
มาแม่พี่ มันมีสัญญาณ
กดหมองใด เดี๋ยวมันมาเองบ่
มันมีสัญญาณ
ต้องกดหมองใด
ไม่ต้องกด
เดี๋ยวมาเอง
มันมีสัญญาณก็มาเอง
รักเขาหลงเขา มันเหนื่อยเพราะเขา
มาร่วมบุญกันเยอะ
เอาไล่สดเลย
ค่ะ ว่าเป็นอย่าง สู้ได้ค่ะสู้ได้
สู้สู้ สู้สู้จ้า
สู้จัด
ช่องไหนยูทูบ
ตั้มดั้มซิ่งครับผม
ตั้มดั้มซิ่ง
ตั้มดั้มซิ่งรถดำครับ
ตั้มดั้มซิ่ง
ขันล่ำเป็นหมอล่ำเลยได้ไหม
กดติดตามมาสิ
ขอบคุณค่ะ
สู้ยายสู้ยกมือขึ้นส่งให้ลูกดู
หายไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับเพราะว่า บนเขามีสัญญาณบางช่วง
เก่งจังเลย สู้ๆนะคะคุณแม่
ข้างล่างแม่มองไม่เห็นเลย
เมืองพนมรุ้งนะคะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตัวไหนมาน้ำ
ที่แรกก็ได้ ยัง อะไรก็ไม่ได้แบบนี้โหลดเหมือนกันนะ นอนเดินนอกบ้านมัน นอนหยันมาหน่อยนะ คือ มาก ก็ดูแบบนี้เนาะ
เป็นไรเราที่จะล้อไม่ได้เอา แล้วแต่ ไม่แต่งใส่เอาไปไม่ใส่
มันนั่งอยู่ ที่เราหาตัวน้ำมันให้มัน
ค่ะอนุโมทนาร่วมกันนะคะ กับศรัทธาบุญทุกคนทุกท่านคุณแม่นะคะแม่ขาวแม่ชีนะคะ ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันวันนี้นะคะ ก็สาธุบุญนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด ติดตามนะคะกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ